สวัสดีค่ะทุกคน Pikulham นะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงน้ำหอมค่ะ เป็นกันไหมคะเพื่อนๆเวลาที่เราอยากสั่งน้ำหอมออนไลน์ แล้วทีนี้เนี่ยเราเห็นภาพสวยมากเลย เลื่อนไปดูใน ไอ จี หูน้ำหอมอันนี้แบบน่าใช้มาก ขวดสวยมาก กลิ่นนี้มันน่าจะหอมนะ น่าใช้มากเลย แต่แบบเรามโนไม่ได้ใช่ไหมว่ากลิ่นไหนมันเป็นยังไง ถึงแม้เขาจะบอกว่าเออ มันหอมด้วยความเปรี้ยวนำแล้วตามด้วยหวานแบบดอกไม้ตาม เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันคือยังไงถูกไหมทุกคน พี่กุลเป็นเหมือนกัน แต่ว่าพี่กุลไปเจอร้านหนึ่ง เป็นร้านน้ำหอมแบรนด์ไทยนะคะ ใน Instagram เนี่ยแหละ คือว่าเขาอะจะส่ง tester มาให้เราลองดมที่บ้าน แล้วเราค่อยสั่งขวดจริงได้ เออ เป็นไง work ไหม เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนะคะ อันนี้เป็นกล่องที่เป็นตัว tester นะ จะเป็นขวดแบบนี้นะคะ คือน้ำหอมมีประมาณเกือบครึ่งนึงเลยอะ เราไม่ได้แค่ดมอย่างเดียวอะ บางทีแบบสามารถเอาไปใช้ระหว่างวันได้เลย ว่าเออเนี่ยถ้าเกิดเราใช้กลิ่นนี้แล้วมันเหมาะกับเราไหมอะไรแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยด้านในก็จะเป็นก้านแบบนี้ เวลาเราดมตัว tester นะคะ ก็ดมอย่างนี้ได้เลย ห่างๆแบบนี้ได้เลย นี่ก็ดีทุกคนเป็นแบบตัวกลิ่น Promise of Autumn นะ พี่กูรู้สึกว่าเวลาดมอะ เป็นกลิ่นแบบฉีดแล้วเหมือนเราเป็นคนอบอุ่นนะทุกคน เป็นกลิ่นที่เหมือนเป็นที่รักอะ คือมีความอบอุ่นนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยมีความแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือคนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือกลิ่นเนี้ยเวลาดมแล้วจะได้ความรู้สึกประมาณนี้นะคะทุกคน กุลจะดมไปทีละกลิ่นแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวขวดที่พี่กุลซื้อมาที่เป็นไซส์เต็มด้วยนะคะ แอบให้ดูว่าจะเป็นแบบนี้แต่ยังไม่เฉลยว่าจะเป็นกลิ่นไหนนะ เดี๋ยวมาเดากันว่าพี่กุลชอบกลิ่นไหนมากที่สุดนะคะ กลิ่นที่สองค่ะ กลิ่นนี้ก็หอมนะทุกคน คือมันจะมีความแบบว่าเปรี้ยวนิดๆนะ แต่ว่าไม่เยอะนะคะทุกคน กลิ่นนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็รายละเอียดของตัวโน้ตนะคะ ก็จะมีเบอร์กามอตนะคะ เลมอน basil นะคะ jasmine rose นะคะ แล้วก็มีซีด้าด้วย amber juniper นะคะ ประมาณนี้นะ กลิ่นนี้ก็หอมเหมือนกันทุกคน พี่กุ้นขอ move ไปกลิ่นแรกนิดนึง เพื่อที่จะได้อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะ นี่กลิ่นแรก Promise of Autumn นะ ตัวโน้ตของเขาเนี่ยก็จะมีตัว Sea Salt นะคะ แล้วก็มี Grapefruit ด้วย และอีกอันหนึ่งอ่ะพี่กุลไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร มันคือชื่อแบบชื่อนี้เลยนะ อ่ะพี่กุลขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะ เผื่อใครแบบอยากตามต่อเนาะ ก็จะได้รู้ว่ามันมีกลิ่นอะไรบ้างนะคะ ประมาณนี้นะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นที่สามเลยนะทุกคน ตัวโน้ตที่เขามีเนี่ย โห รายละเอียดค่อนข้างเยอะทุกคน แล้วพี่กุลก็ไม่ได้รู้จักทุกอันด้วยอะ รู้จักแค่ซีดาเอง ก็รายละเอียดประมาณนี้นะคะ มาดมเลยดีกว่า ตัวกลิ่นอะพี่กุลรู้สึกว่าคล้ายๆกับกลิ่นเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเขาจะมีความแบบว่าเหมาะกับผู้ชายมากกว่า พี่กุลรู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้กลิ่นน้ำหอมแนวนี้จากคุณผู้ชายนะคะ จะเป็นกลิ่นที่หอมและสาวๆจะต้องชอบมากๆแน่เลยนะ ก็ขอแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นคุณผู้ชายน่าจะชอบกลิ่นนี้นะคะ อยากจะบอกว่าทุกคนไม่ต้องเชื่อพี่กุลนะว่ากลิ่นไหนหอมกลิ่นไหนดีนะคะ พี่กุลแค่มาบอกให้ฟังว่าพี่กุลน่ะดมแต่ละกลิ่นแล้วรู้สึกยังไง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆน่ะอยากจะได้นะคะ สามารถไปสั่งตัว tester ได้ เพราะเขาส่ง tester ให้ฟรีนะ เราเสียแค่ค่าส่งประมาณ สามสิบ กว่าบาทมั้งทุกคน น่าจะ สามสิบเจ็ด บาทนะคะ ประมาณนี้ ตัว tester ฟรีเราสามารถมาลองใช้ก่อนได้เลย แล้วเขาให้มาเยอะด้วยนะ อ่ะ ต่อไปเป็นกลิ่นที่สี่นะคะ คือกลิ่นนี้เลย นี่ ตัวโน้ตของเขานะคะ ก็จะมีแมนดารินด้วยนะคะ เบอร์กามอตนะ เท่าที่พี่กุลเข้าใจนะคะ มีมัสก์เลมอน แล้วก็มีคาราเมลนะคะ นี่ เป็นกลิ่นนี้เลย มีความ citrus หน่อยๆนะ ตัวนี้เนี่ยโน้ตเขาเนี่ยก็จะมีหลายตัวเลย เท่าที่พี่กุลพอรู้จักก็จะมีตัว amber มี rosewood นะคะ มีกลิ่นวานิลา มีกลิ่น pepper นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแบบกลิ่นที่ค่อนข้างชัดกว่าทุกตัวนะ พี่กุลรู้สึกว่าเวลาฉีดอะ ถ้าเกิดใครชอบให้คนอื่นได้กลิ่นน้ำหอมเราชัดๆนะคะ ตัวนี้คือชัดมากเลย แล้วก็พี่กุลเนี่ยเดาว่าคุณพ่อเนี่ยจะชอบกลิ่นแนวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นที่หกนะคะ เท่าที่พี่กุลอ่านตัวโน้ตออกแล้วก็เข้าใจนะ เขาก็จะมีเบอร์กามอตเป็นแมนดารินนะคะ green tea นะคะ blackcurrant นะคะ มีแล้วก็มี musk sandalwood ด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้รายละเอียดตามนี้เลยนะคะทุกคน ตัวกลิ่นอันเนี้ยจะเป็นแบบมีความสงบนุ่มลึกเย็นๆนะคะทุกคน และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเฉลยพี่กุลจะสั่งขวดเต็มขวดไหนมานะคะ หนึ่งถึงหก หนึ่งถึงหก สรุปแล้วนะคะ พี่กุลสั่งเบอร์หกอันนี้เลยนะคะ ชื่อว่า Archangel นะคะ ก็จะเป็นขวดแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะคะ นี่ ก็แพ็กเกจมินิมอลมากนะคะ ทุกคนขวดนี้ สามสิบ มิลลิลิตร ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็ถือเป็นราคาที่ไม่แพงนะทุกคน อ่ะ แล้วก็ด้านในนะ พี่กุลจะเปิดให้ดู ตัวนี้เขาจะเป็นในลักษณะสเปรย์นะคะทุกคน แต่ว่าขวดเขาสวยมากเลยอะ คือแบบมีความคมเข้มวางบนโต๊ะก็สวยนะ ที่จริงอะพี่กุลอะมีน้ำหอมที่เป็นแบบแนวหวานๆค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แล้วก็หลังๆเนี่ยมาติดใช้ที่เคยรีวิวไปแบบ Burberry Her หรืออะไรแบบนี้นะทุกคน ก็จะเป็นกลิ่นที่แบบมีความเท่นิดนึงใช่ไหม แล้วตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มากเลย เพราะว่าจะเป็นกลิ่นยูนิเซ็ก ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็กลิ่นเนี่ยเขาจะไม่หวานหอม แล้วก็ไม่เปรี้ยวนะคะทุกคน เวลาระหว่างวันน่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเหงื่อเราออกอะ แล้วเหงื่อเราผสมกับกลิ่นเนี้ยทุกคน คือมันจะออกมาดีมาก แบบ มันจะละมุนคนสำหรับใครนะคะที่อยากหาของขวัญให้คนรู้จักหรือว่าคนที่ชอบอะไรเงี้ยซื้อน้ำหอมแนวนี้ก็ดีนะ สามารถแบบสั่ง tester ไปให้เขาลองดมได้นะว่าเอออันไหนหอมอะไรอย่างงี้เนาะโอเคค่ะทุกคนถ้างั้น Pikulham นะคะก็ขอจบรีวิวน้ำหอม Scentery ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จะบอกว่ากลิ่นเนี่ยดีทุกกลิ่นแต่ว่าจะมีสิ่งที่ชอบกับสิ่งที่ชอบมากชอบน้อยแตกต่างกัน ถ้าเกิดใครกำลังอยากหาน้ำหอมแบรนด์ไทย ราคาดีๆนะคะ แล้วก็สามารถ test กลิ่นได้ก่อนนะคะ ก็ลองไปสั่งของ Scentery ได้เลยนะคะทุกคน ถ้าวันนี้ Pikulham ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครมีคำถามสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยว Pikulham จะเข้ามาตอบนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ